สบายดีพี่น้องตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝนตกเป็นพี่น้อง อากาศเย็นหนาว ไปกินของกินมาจากเฮือนครัว เห็นยังดีเนาะไปเบิ่งพี่น้อง ผัดผักบ้งพี่น้อง ว้ายเป็นจะแซ่บแท้ อันนี้ชอบผัก ผักบัวบ่แม่
ส้มผักบัว สบายดีพี่น้อง เห็นไหม
ปียังต่อ
ปิ้งใส่กรอกอีสาน ผัดผักบง
นี่ใช่เกาะอีสาน
เอามาแต่ บ้านเอื้อยหักนางหลาเมื่อวานนี่แหละ แล้วก็ส้มผักได้สิเปลี่ยนใส่จานมันใหญ่โพด ส้มผักคั่นเมื่อวานนี่เป็นพอดีกินแล้วพี่น้อง พอดีกินบ่ส้มบ่หยังพอดีกิน ส้มได้ก็บ่แซ่บเนาะ พอดีกัดบักเผ็ด
เผ็ดดิบใส่
สบายดีพี่น้อง เอฟซีหักแพงเมื่อทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ มามามา ผัดผักบง แล้วก็ส้มผัก เอามาแต่บ้านเอื้อยหัก นางหลาเมื่อวานนี่แหละเอามาก็เลยคั่นเลยมันคือเมื่อวาน ส้มผักมาผัดมันผักผักบงมาผัด มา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 กินนำกัน แล้วก็ปิ้งใส่กรอกอีสาน กินข้าวเหนียวบ่ได้หุงข้าวเจ้า ผัดผักบงละล่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่เนื้อใส่หยัง แม่หมอนมักกินแบบนี้ครับ ถ้าผัดผักก็คือมีแต่ผักบ่มักใส่เนื้อ กินผัก วิตามินดี
คิงบ่ได้อยากนะพี่น้องเด้อคิงกินแล้ว กินแกงเห็ด
กินก็กินแกงเห็ดเรือเมื่อคืนนี่ มื้อเช้าเพิ่นอุ่นกินเพิ่นอุ่นกินแกงเห็ดมื้อเช้า เมื่อยพี่น้องนอนแอมเลยเมื่อคืน ไปไกลขี่รถ ไกลมาเมื่อย นอนตื่นสวยเหมือนฝนตก ตอนนี้ก็ตกลิ้นเยะๆอยู่ ตกบ่แห้งตกลิ้นเยะๆ ยังไปจอบแม่เขาหอมอยู่นี่ ออกโรงพยาบาลมาจะเป็นไง เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปย่างไปเบิ่งก่อน เบิ่งลูกคนก่อน ประเทศไทยระวังน้ำท่วมก็ท่วมเนาะพี่น้อง ฝนตก บ่แล้งก็แล้งบ่ท่วมก็ท่วม ทางลาวคือกัน บ่แล้งก็แล้งบ่ท่วมก็ท่วม แถวทางเหนือน้ำท่วม บ้านแม่หมอนนี่ น้ำบ่ท่วมเลยพี่น้อง แต่ซื่อนั่นเซอยู่ เซโน แต่บ่มีน้ำเซ มันเป็นภาษาฝรั่ง แต่กี้แต่กี้มันเป็นบ้านฝรั่งเมืองฝรั่งแล้วอยู่บ้านแม่หมอนอยู่นี่ ฝรั่งอยู่เต็ม ก็เลยฝรั่งเป็นผู้ใส่ชื่อเซโนพี่น้อง โรงหมอฝรั่ง ตะกี้โรงหมอทหารโรงหมอฝรั่งเซโนนี่ล่ะ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังมันก็บ่ฮู้ดอกผู้เฒ่าเพิ่นสอนสู่ฟัง ตั้งชื่อเซโนคือฝรั่งเป็นคนตั้ง ผัดผักบุ้งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่หมักลิ้น มาซะกิ โอ้ไปซักยา บ่าวไอ้น้อยก็ไปทางป่าพี่น้องเอ้ย จากทางป่าให้ใครแหละอยู่ในบ้านนี่แหละเขาจ้าง ไปกระมู เขาเศร้าบดกินทำไปเลย
หมู่มาชวน
ใครมาชวนเขาโหยบ่
บ่
ใคร
จักแหล้วเราบ่ได้รู้ชื่อ
เจ้าวันที่เท่าไรแล้วมัน โมโหหาวันที่ โมโหหาเมื่อหาวันไม่ปฏิทินพี่น้องเอ้ย
วันที่แปด
แปดบ่
วันพุธ
ที่แปดกันยา เมื่อยพี่น้องไปหันมานี่ก็เมื่อย เสือแห้งเขาบ่มีเนาะ เฒ่าละ ไปใส่หนึ่งก็เมื่อยเพราะว่าแม่มอนก็โรคหัวใจคือกันนะ คันคิดร้ายก็เมื่อย เป็นหัวใจโตพี่น้องแม่มอนนะเป็นโรคหัวใจโต โรคไต โรคกระเพาะยังอีกสามโรคนี่ <laughs> ง่ายโตเนี่ยฮะ พออยู่เลยอยู่ไป สู้พอสู้สู้ไป หมดแห้งมือใดก็หยุดพี่น้องเอ้ย ถึงเดี๋ยวบ่ได้กินผัดผักบุ้ง แซ่บ อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับแต่ไข่ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย